จะออกจากบ้านแต่ละทีนะคะทุกคนค่ะสัมภาระก็จะประมาณนี้ค่ะกระเป๋าลูกหนึ่งใบกระเป๋าแม่หนึ่งใบแต่กระเป๋าลูกอะไรคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบมีอะไรในกระเป๋าบ้างอะเนาะแต่กระเป๋าแม่เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดกระเป๋าให้ดูกัน กระเป๋าเนี่ยสิ่งที่พกไปก็จะมีโลชั่นลูก เพราะว่าต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขาตลอดเวลาแล้วก็จะมีกระดาษทิชชู่เปียกนะคะพกติดไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปหยิบจับอะไรเดี๋ยวมันจับลูกอะเนาะ แล้วก็นี่สิ่งนี้ติดไว้เนาะอันนี้มันจะเป็น Milla The Shot นะคะจะเป็นตัวที่ฉีกแล้วก็กินเพื่อกระตุ้นน้ำนมแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันของแม่ไปด้วยเนาะวิธีทานก็คือแบบมันง่ายมากเราพกใส่กระเป๋าแบบนี้เราไม่ต้องไปเอาน้ำที่ไหนเลยค่ะทุกคนค่ะเราฉีกแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ กระดกแบบนี้ได้เลยคือมันสะดวกสบายกินได้ทุกที่แล้วตัวนี้คือมันมีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นน้ำนมเนาะแล้วก็ เสริมภูมิคุ้มกันของแม่แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวผมแม่ไปในตัวด้วยก็คือเหมือนว่าเป็นตัวเสริมซับจากตัวโปรตีนของเขาโปรตีนเหมือนก็พกไปด้วยเพราะเผื่อแบบหิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราแม่ให้นมเราอดไม่ได้ไงอันนี้ขวัญก็พกเป็นแบบชาไทยนะคะอันนี้ก็มีน้ำตาเทียมนะคะเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ตาแห้ง ก็แบตสำรองเผื่อฉุกเฉินนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับของในกระเป๋าแม่ที่แบบพกออกไปข้างนอกเนาะก็วันนี้ก็เปิดกระเป๋าให้ดู